ปรึกษา สื่อสัมพันธ์เรื่อยมา
พีกอะ
กาลเวลารวม
อ๋อ
ไม่
ยุคสมัย
หนูต้องหันเข้าหาไมค์หนูหันออกข้างไม่ได้
ตรง
หันต้องหันตรง พอหันปั๊บ
ต้องดูโน้ตอย่างเงี้ย
เสียงมาอยู่อย่างเงี้ย
ดูโน้ตอย่างเงี้ย
เออใช่เสียงมาอยู่อย่างเงี้ยแต่พอหนูหันปุ๊บมันไม่เข้า
พีกว่าอย่างเงี้ย
ครับ
พีกไหม
กระดาษอาจารย์ไหม
ไม่พีกอ่ะเดี๋ยวพี่อาจจะต้องเพิ่ม
เอา stand ไหม stand ไหมวางกระดาษนะ
เดี๋ยวเสียง
วางไกลอีก ทำไม
ยามเหงายามท้อขอมีผู้พอให้คำปรึกษา สื่อสัมพันธ์เรื่อยมา กาลเวลารวมยุคสมัย วังจันทร์เกษมกระทรวงศึกษาธิการ คือถิ่นฐานตำนานของครูทั่วไทย เพี้ยนไหมคะ ท่อนแรกอ่ะหนูก็พะวงท่อนแรก
เดี๋ยวขอฟังก่อน
เราเปิดฟังนี้ไหม
เออแต่ว่ามันรู้สึก เสียงน้ำลายอ่ะ
มันแห้งไปหน่อย
เสียงน้ำลายเพราะว่าอาจจะต้องห่างหน่อยเพราะว่าตัวเนี้ยคลื่นของน้ำลายมันเข้าเยอะ เดี๋ยวขอฟังก่อน
เผชิญปัญหาเพื่อก้าวต่อไป จงจำขึ้นใจ
แต่มันต้องหาผ้ามาขึงไว้เพื่อกรองเสียงน้ำลาย
ครูคือพลังแผ่นดิน
ตัว fitting ของพี่อะผ่าน
รวมคนเสมากระทรวงศึกษาทั่วทั้งแผ่นดิน เราครูไทยทั่วถิ่น
ครั้งหนึ่งดิ ลองครั้งหนึ่ง
ว่ายามเหงายามท้อขอมีผู้พอเป็นแรงใจ